ครับ เดี๋ยววันนี้จะเดินทางไปที่น้ำตกแม่กระดังลาครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่3ว่าจะผ่านไหม แล้วเรามาติดตามชมดูว่าจะไปรอดหรือเปล่า อันนี้น้ำตกแม่กระดังลา ถึงแล้วเดี๋ยวใช้เวลาขึ้นไปก็ประมาณอีกไปบอกว่าอีก7 กิโล 7 กิโลทางเข้าแล้วต้องไปทางดินอีก ทางดินลูกรัง7 กิโลเสียงข้างป่ะใช่ป่ะใช่แค่นี้นะนู่น
นี่ไง
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วจะมีห้วยแรกครับวันนี้น้ำไม่เยอะโอเคพอผ่านได้ไปชิวชิว ลุยลุยห้วยที่สอง ลายนี้ผ่านสบายตื้น ธรรมชาติสุดๆอ่ะห้วยที่สามครับห้วยสามลายซ้ายนะลายซ้ายตื้น
ริมเลยข้างกลางกลางกลางลึก
ทะเลาะด้วยเหรอเฮ้ยทะเลาะนู่นทำไมทะเลาะได้วะน่าจะใช่นะสนามบินอ่ะ
ของคอปเตอร์
อาจจะลงที่จอดฮออ่ะ
วันนี้ไม่มีน้ำครับน้ำแห้ง
มาห้วยที่ห้าแล้วห้วยที่ห้าดีหน่อยไม่มีน้ำไม่มีน้ำแต่หินก้อนใหญ่มากขับขี่ต้องระวังนิดนึงถ้าเกิดมีน้ำโอ้โหห้วยนี้เป็นห้วยปราบเซียนนะครับ
แต่มีหิน
เข้ามาในป่าสวยสวยงามมากครับเพิ่งเคยเจอกิ้งก่าวางไข่แต่เราก็ดูห่างๆนะครับอย่าอยู่ใกล้มันเป็นการรบกวนมาเปล่าไม่เอาไม่ดีครับตอนนี้ทางเดินไปน้ำตกแม่กระดังลาครับต้นไม้ใหญ่มาก มีเพื่อนนำทางอยู่ เดินเข้ามาก็ประมาณสัก น่าจะเกือบกิโลหนึ่งนะ จากทางเข้ามาน้ำตก โอ้ยมาถึงแล้วครับ บนน้ำตก แม่กระดังลาครับ จังหวัดเพชรบุรี นี่ครับ น้ำไม่เยอะครับ น้ำน้อยแต่ ทางพอได้ครับ มอเตอร์ไซค์ขี่ได้ แต่ต้องลุยหน่อยนะ ทางขึ้นครับ น้ำตกแม่กระดังลา ตรงไปนะครับวันนี้ผมลงแล้วไม่ไหวแล้วครับ ตอนนี้มาถึงทางลงแล้วครับ โอ้ทางลงที่เราจอดมอเตอร์ไซค์ไว้ข้างบน ตอนนี้แห้งครับ น้ำแห้ง แต่ถ้าหน้าน้ำนี่เต็มหมดเลยฟางเนี่ยหมดเลยเนี่ย หมดเลย นะแล้วเราพักกินข้าวตรงนี้กัน วันนี้เราเตรียมอาหารมาอย่างดีเลย ข้าวเหนียวหมูฝอย ธรรมชาติจริงๆครับ โอ้ใครมาถึงนี้ได้ถือว่าสุดยอดครับ บอกตรง